สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณครูผึ้งวันนี้นะคะ ในหน่วยการเรียนเรื่อง เรื่องอะไรคะ อ่าเรื่องวันสำคัญค่ะ หน่วยการเรียนในสัปดาห์นี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวันสำคัญ และเด็กๆก็ได้เรียนรู้วันสำคัญต่างๆ กับคุณครู วิครูหยงครูเงาะไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูผึ้งก็จะมาสอนวันสำคัญอีกวันหนึ่งค่ะเด็กๆ นั่นก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์นะคะทรงมีพระนามหรือชื่อเต็มๆของพระองค์นั้นค่อนข้างที่จะยาวนะคะคุณครูขออนุญาตพูดชื่อย่อสั้นๆของพระองค์นะคะเพื่อเด็กๆจะได้จำได้นะคะลูก
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบพระองค์ทรงพระราชสมภพหรือว่าเกิดนั่นเองนะคะเด็กๆในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถหรือพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
และพระองค์นะคะก็มีบุตรชายและบุตรสาวทั้งหมดสามพระองค์ค่ะคุณครูผึ้งจะขออนุญาตพูดพระนามหรือชื่อย่อสั้นๆของทั้งสามพระองค์นะคะเพื่อเด็กๆจะได้จำง่ายมากขึ้นค่ะพระองค์แรกนะคะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีค่ะพระองค์ที่สองสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและพระองค์ที่สามสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติค่ะ ค่ะและพระองค์นะคะก็ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบของราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่สิบสามตุลาคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจนถึงปัจจุบันค่ะ
ทีนี้เรามารู้จักต้นไม้ประจำพระองค์กันค่ะ
ต้นไม้ประจำพระองค์คือต้นรวงผึ้งค่ะ รวงผึ้งเป็นต้นไม้ที่ถือกำเนิดในประเทศไทยนะคะเด็กๆมีดอกสีเหลืองกลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้งเลยค่ะทำไมต้นรวงผึ้งถึงเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ก็เพราะว่าต้นรวงผึ้งนั้นนะคะมีสีเหลืองค่ะซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของพระองค์นั่นเองนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านนั้นน่ะเกิดวัน วันอะไรคะเด็กๆวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันจันทร์สัญลักษณ์ของวันจันทร์คือสีเหลืองนั่นเองค่ะและดอกรวงผึ้งนะคะก็จะผลิดอกออกมาในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นเดือนที่พระองค์นั้นเกิดพอดีเลยนะคะก็คือเดือนนี้นั่นเองค่ะเด็กๆเดือนนี้ก็คือเดือนกรกฎาคมเลยนะคะเด็กๆ
เอาละค่ะเด็กๆจำกันได้หรือยังคะในหลวงรัชกาลที่สิบของเราทรงพระราชสมภพหรือว่าเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเด็กๆวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ
พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วพระองค์มี บุตรชายและบุตรสาวนะคะลูกสาวหรือว่าลูกชายทั้งหมดกี่คนคะ สามคนนะคะเด็กๆแล้วดอกไม้ประจำพระองค์คือดอก ดอกรวงผึ้งถูกต้องค่ะสีประจำวันเกิดของพระองค์คือสี สีอะไรคะ สีเหลืองนั่นเองถูกต้องค่ะเพราะว่าท่านทรง เกิดวันจันทร์นะคะวันจันทร์สัญลักษณ์ของวันจันทร์ก็คือสีเหลืองนั่นเองนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะยอดเยี่ยมเลย ทีนี้นะคะเด็กๆเด็กๆเรียนอยู่ที่บ้านคุณครูเพิ่งอยากให้เด็กๆมีส่วนร่วมนะคะเด็กๆลองดูที่บ้านของเด็กๆนะว่าบ้านใครมีต้นรวงผึ้งหรือมีดอกรวงผึ้งอยู่หรือเปล่าถ้ามีนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะแล้วส่งมาให้คุณครูผึ้งดูด้วยนะคะและถ้าบ้านใครไม่มีไม่เป็นไรค่ะเด็กๆเด็กๆได้เห็นภาพดอกรวงผึ้งหรือต้นรวงผึ้งที่คุณครูผึ้งให้ดูแล้วนะคะเด็กๆได้ดูภาพแล้วลองวาดภาพดอกรวงผึ้งในจินตนาการของเด็กๆนะคะแล้วก็ระบายสี สีอะไรคะเด็กๆสีเหลืองใช่แล้วค่ะดอกรวงผึ้งมีสีเหลืองนะคะพอเสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูผึ้งดูทาง เฟซบุ๊ก ของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเจอกับคุณครูผึ้งได้ใหม่ในหน่วยการเรียนหน้านะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ